เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะ เราไม่ต้องอะไรมาก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนเลยผมทุกคนดู นี่ผมได้ทำการซื้อต่อลุงกรนะ แต่เราไม่ได้มาดูตุ๊กตานะ คือว่า ผมจะพาทุกคนมาดูจักรยานไฟฟ้า มันหายากมาก เพราะว่า มันมาจากเดนอิทิศอุทัย เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะ เราไม่ต้องอะไรมาก เฮ้ยมือเดียวมันจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังหน่อยนะ มือเดียวอันตรายนะ
แรงมาก
นี่มันเข้ากันหมด
มันยกล้อได้เลยนะทุกคน คือว่ามันมีการเอ้ยไม่มีถามจะพูดภาษาบ้าน
เออ
มันมีสาม speed นะผมทุกคนนี่ มันมีแบบว่าหนึ่งสองสามเห็นไหม แล้วก็แบตมันใหญ่ลูกใหญ่ นี่
เรื่องบุเล่
แบตลูกใหญ่ด้วย
แบตใหญ่รถกันนิดเดียว บิดแล้วกระโดดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ดูดิ โหทุกคนน่าสนใจมาก แต่แต่แต่ทุกคนพอ คือว่าลุงกรจะกลับแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามเรากันด้วยผมคน
ว้าว
เดี๋ยวไปนึงไปนึงผม ฮึส